สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธที่ 25 พฤษภาคม 2565 ค่ะ ดิฉันสุชาดาวันภักดี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพบหมอสัญจรโรงพยาบาลน่านค่ะ ขณะนี้ดิฉันยืนอยู่ที่สถานที่ก่อสร้างอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉิน อาคารรังสี อาคารจอดรถ โรงพยาบาลน่านค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 19 เมษายน 2565 ที่ผ่านมาค่ะ สำหรับในวันนี้นั้นเป็นพิธีการทำบุญฉลองประดิษฐานแท่งศิลาฤกษ์ ซึ่งในการก่อสร้างอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินมีความเป็นมาอย่างไร เราจะไปฟังจากแพทย์หญิงอัชราละอองนวลพาณิชย์ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านค่ะ ท่านผู้อำนวยการคะอยากให้ท่านได้เล่าถึงความเป็นมาของการสร้างอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินหลังนี้ค่ะ
ค่ะเริ่มจากยุทธศาสตร์ของโรงพยาบาลน่านนะคะ เราจะเน้นการบริการที่ฉุกเฉินนะคะ เนื่องจากว่าจังหวัดน่านกับโรงพยาบาลแม่ข่ายคือโรงพยาบาลลำปางเนี่ยมีระยะเวลาการส่งต่อที่นานนะคะ เราจะส่งคนไข้ไปที่โรงพยาบาลแม่ข่ายเนี่ยใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งการบริการที่เป็นเรื่องฉุกเฉินคือ 2 เรื่องนะคะ คือหนึ่งเรื่องโรคหัวใจค่ะ กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องอุบัติเหตุฉุกเฉิน ก็จะเป็นที่มาของอาคาร2แห่งที่เราจะสร้างต่อจากปีนี้นะคะ จนถึงปี 68 นะคะ ก็จะเป็นอาคารที่ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิรักป่าน่าน โดยงบประมาณของธนาคารกสิกรไทยให้ งบประมาณมาในการก่อสร้างนะคะ มูลค่า 1,000 ล้านบาทนะคะ ก็ประกอบด้วย 3 อาคารนะคะ ก็คือ อาคารแรกก็คืออาคารอุบัติเหตุฉุกเฉิน อาคารที่ 2 ก็คืออาคาร ศูนย์บริการแบบชั้นเลิศนะคะ ก็จะประกอบด้วยศูนย์หัวใจห้องผ่าตัดนะคะ แล้วก็อาคารที่ 3 เป็นอาคารจอดรถ 301 คันนะคะ ซึ่งได้ทำการก่อสร้างนะคะ ซึ่งท่านกรมสมเด็จพระเทพได้มาวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
สำหรับรายละเอียดแต่ละอาคารเรามาฟังจากนายแพทย์ณัฐธรดาราพงศ์สถาพรว่าแต่ละชั้นแต่ละอาคารมีพื้นที่ใช้สอยเป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะ อยากให้คุณหมอเล่ารายละเอียดของอาคารที่กำลังจะก่อสร้างนี้นะคะว่าแต่ละชั้นมีการบริหารจัดการของหน่วยงานไหนอย่างไรบ้างคะ
ครับอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉิน อาคารใหม่นั้น มีพื้นที่ใช้สอยทั้งสิ้นกว่า 9,000 ตารางเมตร ในชั้น 1 เป็นหน่วยงานอุบัติเหตุและฉุกเฉิน ประกอบด้วยห้อง ER EMS ศูนย์รับส่งต่อและศูนย์ประสานงานจังหวัดน่าน ในชั้น 2 เป็น Trauma Center ประกอบด้วยหอผู้ป่วยวิกฤตศัลยกรรมจำนวน 11 เตียง และหอผู้ป่วยวิกฤตศัลยกรรมประสาทจำนวน 11 เตียง และหน่วยงานใหม่ที่เกิดขึ้นคือหอผู้ป่วยไฟไหม้น้ำร้อนลวกอีกจำนวน 3 เตียง ในชั้น 3 เป็น Trauma Center เป็น Trauma Ward ประกอบด้วย เตียงผู้ป่วยทั้งสิ้นจำนวน 32 เตียง ในชั้น 4 เป็นองค์กรแพทย์รวม และในอาคารที่ 2 นั้น คืออาคารรังสีจะทำการก่อสร้างในเฟสที่ 2 ในกลางปี 2566 มีพื้นที่ใช้สอยทั้งสิ้นกว่า 10,000 ตารางเมตร โดยในชั้น 1 จะเป็นศูนย์รังสีวินิจฉัยครบวงจร ในชั้น 2 จะเป็นห้องผ่าตัดเฉพาะทางจำนวน 7 ห้อง ซึ่งมีพื้นที่เชื่อมกับอาคารผ่าตัดเดิม และในชั้น 3 จะเป็นศูนย์โรคหัวใจครบวงจร สามารถดูแลผู้ป่วยได้ตั้งแต่แรกรับจนถึงสามารถดิชาร์จผู้ป่วยกลับบ้านได้ และอีกหน่วยงานหนึ่งที่สำคัญก็คือศูนย์ส่องกล้อง ในชั้น 4 เป็นห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ และห้องประชุมขนาดกลางขนาด 200 ที่นั่ง ซึ่งสามารถเชื่อมกับห้องประชุมของอาคารสิริเวชรักษ์เดิม และอาคารสุดท้ายคืออาคารจอดรถจำนวน 5 ชั้น จอดรถได้จำนวน 301 คันครับ
เชื่อว่าในอีก 3 ปีข้างหน้า เราจะได้เห็นตึกใหม่ภายในโรงพยาบาลน่านที่กำลังจะก่อสร้างนี้ มีคุณภาพ กว้างขวาง มีเทคโนโลยี และมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีคุณภาพ มีการบริหารจัดการที่ดี พร้อมให้บริการแก่ประชาชนชาวจังหวัดน่านต่อไปค่ะ สุชาดา พบหมอสัญจร โรงพยาบาลน่าน รายงานค่ะ